วันนี้น้ำพิมพ์ของจะมาแนะนำนะคะ เป็นปลาหมึกค่ะมันชื่อว่า เออมันคือว่าอะไรนะ
Swifty squiddy
Swifty squiddy ค่ะ
ซื้อมาจากไหนอะคะเนี่ยค่ะ
ซื้อมาจาก
ToysRus ใช่ไหม
เอออ่ะจริงมันจะมีหลายตัวมีปลากระเบนมีกบมีปลาฉลามมีปลาวาฬอะไรเต็มเลยค่ะ
อืมไม่หนูเลือกปลาหมึกมาคะลูก
เพราะว่าหนูชอบปลาหมึกค่ะ
หนูชอบกินปลาหมึกใช่ไหมคะโอเคแกะเลยค่ะแล้วกินเลยค่ะ
เฮียโร
ไหนแคมูล
บอกเลย
ใส่ถ่านไหมคะ
ต้องใส่ถ่านนี่เขาก็บอกให้ใส่
ทานเอ
วิธีเล่นก็คือหมุนให้เราตรงสามเหลี่ยมค่ะ ตรงเข้ากันอย่างนี้นะคะ
อ๋อน้องพิมพ์เหมือนตอนเปิดไปใส่ถ่านชิ้นแรกใช่ไหม
ติดไหมติดไหมคะอ๋อติดแล้วค่ะ
เวลา
หย่อนเลยค่ะ
เวลาโดนนิ้วจะไม่เจ็บมากมันมันจะแบบดันดันออกมันจะดันดันนิ้ว
ไหนนิ้วจิ้มนี่ฮะใบพัดเจ็บไหมคะ
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยเฮียโรบอกไม่เจ็บไง
สำหรับสำหรับไอโรบอกไม่เจ็บ
อุ้ยจุ่มเลยค่ะ
ไปเลยอืม
อุ้ย
ว่ายเร็วมากเลยเร็วอะ
เจ้าปลาหมึกน้อย
อ้าวโดนจับซะแล้วเจ้าปลาหมึกน้อย
ปลาหมึกจับแล้วปลาหมึกมาจับเร็ว
ไม่เจ้าปลาหมึกว่าอยู่ในนี้นะฉันจะให้อาหารเธอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวโกอดอาหารตายแล้วก็หาน้ำตาย
โอเค
เธอปล่อยเข้าไปอิสระเธอเขาว่ายแบบหมุนโค้งสว่างด้วยนะเห็นไหมอ่าเขาติดอะเธอ
โอ้ชัวเป็นปลาหมึกของฉันให้ให้ให้โชว์
ฟิวฟิว
เอาล่ะกินอาหารมัน
ฟิว
มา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 อร่อยใช่ไหม
ฝูงฉลาม
ไปต่ออ้าวเจ้าปลาฉลามสู้กับมันเอาล่ะเจ้าปลาหมึกเจ้าปลาหมึกเจ้าปลาหมึกมานี่เจ้าปลาหมึกเจ้าปลาหมึกดูสิมันเก่งมากเลยเอาล่ะ
เฮโรอยากได้ตัวอะไรอ่ะ
มันไม่มีน้ำ
นี่ ลองแกะออกมาดูแล้ว
อืมมีตัวอะไรบ้าง
นี่
วันนี้ปลาหมึกน้อยขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ